หน่อยครับ
สวัสดีครับผมกำปั้นทอง สวนอาหารปีกไม้ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวนอาหารปีกไม้ครับ
อยู่ที่สระบุรีเนาะที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้งตอนนี้
มีเสือมีกำไรยกเล็กครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
64ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มีเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเกียรติศักดิ์นะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
สาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเกียรติศักดิ์วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์
ตามสไตล์เราไปมีอะไรแก้ไขวุฒิก็ไปดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
9 ล้าน 4กำนันหนึ่งครับ
เปมั่ง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
130ครับ
130วันนี้เหลือ127วันนั้นปล่อยไปต่อยหรือว่าไง
ใช่ครับ
วันนี้127เมื่อกี้ลองสอบหนักได้เป็นไงบ้าง พอดี
ครับ
มาพอดีเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พอมาชนะเอาใครเหมือนเดิมไฟนี้คุมมากี่กิโล
5-6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สระแก้วครับ
เด็กสระแก้วเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากจังหวัดสระแก้วช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
พร้อมมาเอาชนะแจ้งเกิดที่นี่
ครับ
อ่ะขอให้โชคดี ครับ